ชีวิต ชีวิตคือแสงสว่างที่ริบหรี่ในความวุ่นวาย เสียงสะท้อนของการเต้นของหัวใจในความเงียบงัน ทุกภัยพิบัติที่เกิดขึ้นล้วนเป็นโชคชะตาที่ถูกฟ้าลิขิตไว้ แล้วตัวตนจากพลังงานจะถูกเรียกสิ่งมีชีวิตไหม บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ใน สายลมจากธรรมชาติที่พัดพาฉัน เวลาไหลผ่านฉันไร้ซึ่งโซ่ตรวน ดุจสายฝนที่ไหลลงสู่นที แต่ต่างจากฉัน มนุษย์ต่างขอพรจากโอกาสที่ไม่สิ้นสุด เพราะงั้นฉันจึงหลับตา และพยายามเข้าใจมัน ฉันรู้ถึงหายนะจากภัยพิบัติที่เข้ามาทำลายล้าง อารยธรรมได้สิ้นสุดลงราวกับปราสาททรายที่ร่วงหล่น พวกเขาสูญเสีย ความเจ็บปวด ความทุกข์และทรมาน ฉันรับรู้ทุกสิ่ง และฉันเป็นอะไร ผู้เฝ้ามองของโลกแห่งนี้ ผู้แสวงหาความจริง หรือ ตัวตนของสิ่งมีชีวิต หรือฉัน เป็นเพียงคนนอก
เมื่อคลื่นภัยพิบัติซาลง เราต้องหาชายแดนเพื่อฟื้นฟูอารยธรรมใหม่ มาสร้างชายแดนนี้เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเรา
จุดเริ่มต้น เรื่องราวของเรา ฉันเข้าใจแล้ว ฉันมีตัวตนอยู่ก็เพราะเธอ หน้าที่ของฉันเกิดจากความทรมานที่เธอแบกรับไว้ ท่ามกลางความเงียบงัน อารยธรรมของที่นี่ได้สิ้นสุดลง และชายแดนนี้คือการยืนยันของการมีตัวตนอยู่ของฉัน ปรับแก้ไข การเคลื่อนตัวของดวงดาว โบยบิน ส่งสิ้น
Shorekeeper